You got 50. Oh, you got 50. You got 50.
Happy time for eater เป็นไฟอีกแล้วนะคะ
Yeah.
อาทิตย์และวันพุธเย็น อาหารวันนี้ โอเค สเต็กปะปะ พุธก็ปะ กับซอสนะคะ อ่ะ
Oh,
ชิมหน่อย เอาของพ่อหลงน้อย ของพ่อ ลูก
Chicken again, chicken again, chicken again.
เจ๊ยายจ๋ากินอิ่มแบบนี้ไม่เลยนะคะ
Maar kun je maar de ketchup geven?
หยิด ยอม
Dank u. Waar is mijn sloeven? Waar is mijn sloeven heen?
อืม
Oh, daar.
โอ้โห ketchup
Wacht maar.
นี่นะคะ ซอส
Oh, wat een wind. Dat is een tornado.
อืม อืม
Dat is een tornado.
เอ๊ะ from Belgium
Dat is een tornado.
in a note.
Maar dat is een tornado.
มายองเนสเฟรนช์ฟราย เลปปักเอิร์ธเฮียตุดตุด ฝรั่งน้อยชอบ ketchup ฝรั่งน้อยกินแต่ ketchup เอาไว้ด้านนี้ให้มาม่าหน่อยดิ มาม่าแย่งคำสอง เอ๊ะข้างเนื้อ มากะลิกฝรั่ง สามชิ้นนะคะยายจ๋า กินอิ่มข้าวไม่ได้แบบนี้อิ่มไปแล้วเมื่อกลางวัน ชิมแค่หายาก ของพ่อลูก อาหารเย็น อีแม่ไม่เอาจ้า หยิบเป็นไฟสามคำ โมเมนต์อาหารมัก กินอิ่มแล้วนะคะ
แม่
มันนี่ ketchup มันนี่ ketchup โอเค smakelijk ปะปะ
อืม
แซ่บบ่ อร่อยไหมครับ
โอ้ย
อร่อยครับ จานจัมโบ้นะคะหมูชิ้นเนื้อชิ้นใหญ่ ของทอดอีกต่างหาก งาม